เอาละครับ สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมที่ชื่นชอบความเร็วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องผมนะครับ TT gamer channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ride โฟร์ นะครับผม หรือ Ride สี่นะครับผม เป็นเกมแนวมอเตอร์ไซค์นะครับผมเอ่อสาย street และสาย circuit นะครับ มันจะอยู่ในในเกมนี้นะครับผมนะครับ นี่ผมไม่ได้รวบรวมข้อมูลมาได้เยอะพอสมควรนะผม ผมใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณวันสองวันนะผมจนผมแบบเล่นจนกระจ่างอยู่เริ่มรู้ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะผม การวิวัฒนาการครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่ใหญ่ครับผม เพราะว่าเวอร์ชันเนี้ย Ride สี่ภาคนี้จะสามารถรองรับ Next Gen ด้วยนะผม คือมันมีการปรับแต่งเผื่อไว้นะผม อย่างแรกเลยคือค่ายเนี้ยได้มีทำการไปดีลกับ Yamaha ผมในการพัฒนานะผมในเรื่องของฟิสิกส์และการเคลื่อนเคลื่อนไหวนะผมนะครับ เป็นจุดใหญ่นะผม แล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับผม เราจะรู้สึกถึงเออแรงสั่นสะเทือนนะผม ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าและก็โช้คหลังนะผม มันจะให้ความรู้สึกที่สมจริงกว่าภาคก่อนๆนะผม เดี๋ยวเราจะไปแยกย่อยเป็นรายละเอียดไปนะครับนะครับ เราไปชมกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะมาพูดถึงนะผมก็คือเรื่องของการควบคุมนะครับผม คือในภาคสี่เนี่ยคือตัวเกมออกแบบมาให้เป็นแนว simulation จ๋าครับผม คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณควบคุมเนี่ยคือคุณต้องมีความแม่นยำสูงครับ ต่อให้คุณปรับไปโหมดด้วยแบบว่าที่มันง่ายแล้วก็ถือว่ามันก็ยังยากอยู่ดีครับผม อืม มันก็ยังยากอยู่นะครับ คือมันเป็นซิมเลยครับผม เออ คือผมว่านะการที่จะเล่นเกมนี้คือคุณต้องมีพื้นฐานนะผมในเกมรถมอเตอร์ไซค์มาอย่างน้อยๆก็ต้องระดับ MotoGP ครับผม เออ MotoGP สิบเก้า ครับผม ขนาดผมเล่น MotoGP สิบเก้า มาผม ผมซ้อมมาก่อนที่เกมนี้จะออกมานะครับผม ผมยังรู้สึกว่า ไอ้เทคนิคของ MotoGP สิบเก้า นี่ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผม เออ ก็ต้องมาเหมือนแบบมันช่วยได้นิดนึงครับผม แล้วก็ต้องมาต้องมาฝึกใหม่นะผม เออ รถนี่มันพร้อมที่จะว่าที่จะทำให้เราล้มได้ตลอดเวลานะผม อืม ขนาด เออ ผมลองให้ลูกผมเล่นดูนะผม เออ ก็ลอง ก็ถามเขารู้สึกว่าเขาว่าเป็นไง เขาบอกว่าเขาก็เล่นได้ครับ แต่คือว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันหวาดเสียวนะผม เออ เสียวว่ามันจะล้มนะผม แล้วยิ่งคุณเล่นแบบในระดับที่แบบว่า realistic นะผม คือมันแบบเหมือนจริงที่สุดนะครับ คุณจะมีความรู้สึกว่า เออ นี่แหละครับ การขับมอเตอร์ไซค์ครับ มันจะเป็น feeling ที่เหมือนกับ อืม เกม Tourist Trophy ครับผม เอ่อ ใน เพย์ สอง นะผม แล้วก็ผสมกับ MotoGP นะครับผม แล้วก็ผสมกับ เอ่อ เกม ที ที อาร์ แอล Man ครับ เอ่อ นะครับ ตรงจุดนี้ครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง Gran Turismo ชัดๆครับผมเออ ติดอยู่อย่างเดียวผมตรงที่ว่า มันเกิดจะ perfect นะคือถ้ามันมีระบบ สั่นแบบเออแบบเหมือนสามมิติครับผมเหมือนในเกม Isle of Man นะมันจะแบบเป็นอะไรที่ perfect มากเลยอะคือเวลารถมันบดกับยางมะตอยอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกได้เลยเวลามันมีหลุมมีบ่อเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นได้เหมือนแบบ Tourist Trophy นะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เกมนี้แม่งหาที่ติไม่ได้นะผมบวกกับการควบคุมอะไรต่างๆนะผม ส่วนเรื่องของการ custom ปุ่มนะครับผมก็ เหมือนทุกภาคครับผมเออสุขภาพนี้จะมี มีปุ่มคัดมาให้ด้วยนะเออเห็นภาคสามก็คือ เห็นคนบอกว่าอยากได้ปุ่มคัดนะผมเออทีนี้มันเพิ่มมาให้แล้วนะผมเราสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราถนัดเลยนะผม ในส่วนของ เรื่องของ movement นะผมเออ movement ในการเคลื่อนไหวนะผมและฟิสิกส์นะผม ฟิสิกส์ของเกมนี่คือแบบ ผลของการกระทำนี่คือแบบมันทำออกมาได้เหมือนจริงครับผมเหมือนจริงมากๆเลยนะผมเออดีกว่าภาคภาคสามเยอะครับ เออคือเวลาคุณเร่งเครื่องแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะไปเร่งแรงๆเนี่ยต่อให้คุณมี traction control นะ ผมว่ามันก็ <laughs> มันก็ยังยังยากที่จะว่าควบคุมแบบว่าให้มันเชื่องเชื่องมือเราเราต้องต้องฝึกผ่านการฝึกแบบแบบกดปุ่มมันหรอกแบบ ไอ้กดกดปุ่ม trigger แบบละเอียดนะผมเพราะว่า เออฟิสิกส์มันมันเหมือนมากนะ traction control อะไรเงี้ยแรงสั่นสะเทือนอะไรผลการกระทำเนี่ยคือโอ้โหภาคนี้นี่มาเป๊ะมากครับผมเออเรื่องเบรกเรื่องอะไรเงี้ยเบรกแรงมากก็ไม่ได้ครับผมเออเดี๋ยวล้อแม่งปัด เออ หน้าพับนะผมอืม คือมันคือมันทำออกมาได้สมจริงครับอันนี้ตรงจุดนี้ผมก็ประทับใจมากจริงผมและเรื่องของ movement นี่โอ้โห movement นี่ เด็ดเลยครับผมภาคเนี้ย เหมือนกับว่า เอา movement ของเกม Tourist Trophy มาครับการเคลื่อนไหวนี่คือมันจะดูแบบนุ่มนวล smooth ครับผมอืมคือมันดูลื่นไหลอะแล้วยิ่งเราดูแบบเราดู replay ผมมาดู replay นะแล้วเราดูในมุมมองคนที่หนึ่งเนี่ยแล้วเราขับตาม เอ ไอ หรือว่าเราดูดูในมุมมองของ เอ ไอ อะแล้วเราก็ ดูเราขับอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้แม่งเหมือนมีชีวิตเลยเว้ยเฮ้ยเราบางทีถ้าเกิดคุณเล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะผม เออสเปคแรงๆนะแล้วคุณเปิด สี่ เค ผมเปิด Ray Tracing เอช ดี อาร์ นะคุณจะดูแทบจะคือถ้าถือคุณให้คนอื่นเขาดูคุณแทบจะแยกไม่ออกเลยนะ ว่าแม่งเป็นของจริง เออหรือว่าเป็นเกมนะผมเออจริงๆนะครับมันมันเหมือนมากเลยการเคลื่อนไหวอ่ะมันคือมันลื่นไหลมัน smooth เนี่ย เออขนาดผมไปดูใน MotoGP ยี่สิบ มานะผมก็ว่ามันยังไม่ ไม่ถึง ยังไม่ถึงตัวนี้นะตัวนี้ถือว่าโอ้โหการเคลื่อนไหวนี่คือแบบว่า ใช่เลยมันดูไม่มีชีวิตชีวามากครับผมอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับไม่ใช่ลองลองไปหาดูคลิปของฝรั่งดูครับที่เขาเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะแล้วดูเวลาแบบเราไปเจอพวก เอ ไอ มันเข้าโค้งอ่ะ คือมันดูนุ่มนวลมากนะครับผมอืม นะครับ ในส่วนการเคลื่อนไหวและฟิสิกส์เนี่ยผมเออเรื่องฟิสิกส์ก็ไม่ต้องพูดถึงครับเอออาจจะด้อยกว่า MotoGP ยี่สิบ นิดนึงในบางจุดนะผมแล้วก็มีจุดอื่นที่มาทดแทน MotoGP ยี่สิบ เหมือนกันก็คืออันนี้มันเหมือน MotoGP สิบเก้าครึ่งหรือ <laughs> เออ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า หรือสักอย่างหนึ่งแต่บางสิ่งบางอย่างของ MotoGP ยี่สิบ ก็ด้อยกว่านะผมเออก็ด้อยกว่าเกม Ride สี่นะครับผม นะครับ ส่วนในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆนะผมเออก็มีโหมดให้เล่นนะครับผมก็คืออย่างแรกคือโหมด Career ครับ โหมด Career ของ Ride สี่นะผมเออผมพูดได้เต็มปากแล้วว่ามันค่อนข้างคล้ายกับ Gran Turismo นะผมเออในซีรีส์ Gran Turismo ครับคืออย่างแรกเลยที่ที่มันคล้ายเลยครับผมเออจุดนี้เลยคือเราต้องทำใบขับขี่ครับผมทดสอบใบขับขี่ครับผมเออ มันก็จะมีทั้งการเออจับเวลานะครับผมแล้วก็ การวิ่งเข้า เหมือนเป็นช่องนะผมเออเป็นช่องวิ่งลอดช่องให้ทันเวลามันก็จะมีกำหนดนะผมว่าช่องนี้ให้เราใช้ความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าเป็นการยากนะครับผมแล้วรวมถึงการ qualify นะครับผม หลังจากที่เราทำผ่านนะผมนะครับ ทำผ่านปุ๊บเขาก็จะมีให้เราเนี่ยครับผมเอ่อเลือกทวีปที่จะแข่งนะครับผม อย่างเช่นทวีปเอเชียนะผม นะครับทวีปเอเชียแล้วก็ทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกานะผมสามทวีปนะครับผม เราก็จะเลือกว่าเราจะเล่นที่ทวีปไหนนะผม นะครับอย่างทวีปเอเชียนี่ก็จะมีสนามที่อยู่ใน เอเชียนะผมอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียนะผมนะครับ พอหลังจากที่เรา ได้แชมป์นะผมเออเล่นจนครบได้แชมป์นะครับเราก็ เราก็จะ ได้เลือกครับผมได้เลือกทวีปใหม่นะครับผมเออเพื่อที่จะไปแข่งขันรายการต่อไปอย่างเช่นทวีปยุโรปนะครับหรืออเมริกานะครับผมอืม ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของภาคนี้เลยผมก็คือระบบ เอ่อการแข่งแบบ Endurance นะผมภาคนี้มันจะไม่เหมือนกับภาคก่อนนะผมถามว่ามันคล้ายไหมมันก็คล้ายๆครับผม อืมแต่มันก็คือจะเพิ่มความซับซ้อน mechanic ให้มันละเอียดมากขึ้นนะผมอย่างเช่นมันจะมีเวลาให้ผมครับมีเวลาให้นะครับผมเวลามันก็จะจับไว้ให้ อย่างไวที่สุดเนี่ยคือยี่สิบนาทีนะผม ภายในยี่สิบนาทีนะผมแล้วใครไม่เข้าใจว่า Endurance คืออะไรคือภายในยี่สิบนาทีเนี่ย เราอะต้องวิ่งนะผม วิ่งให้ได้จำนวนรอบเยอะที่สุดและวิ่งได้ไกลที่สุดนะครับโดยการบริหารนะผม นะผมภายในยี่สิบนาทีเนี่ย มันก็จะมีน้ำมันนะผมให้เราครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ถ้ามันหมดปุ๊บเนี่ยแต่เวลายังไม่หมดเนี่ยเราสามารถเข้าไปเติมได้ที่ที่พิทนะผม เออเข้าไปที่พิทนะครับเราต้องบริหารนะผมบริหารน้ำมันให้ดีๆครับ นะผมแล้วสภาพอากาศเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปได้ครับผม เออมันคือสภาพอากาศจะเปลี่ยนตลอดมันจะไม่เหมือนกับภาคก่อนๆที่ว่าเวลามันจะ fix ไว้เลยว่ามันจะต้องเป็นเวลานี้แต่ภาคนี้คือสภาพอากาศมันมีผลกับการเกาะ ของยางครับผมเออมันจะค่อนข้างยากหน่อยยิ่งอากาศเย็นๆช่วงกลางคืนเนี่ยถนนมันก็จะค่อนข้างลื่นนะผมเออลื่นกว่าปกติครับผม แล้วเวลาเราแบบเราเลี้ยวเข้าพิทเนี่ย มันจะเหมือนจริงมากนะเออมันจะมีคนเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนยางแล้วผมเหมือนในเกมซีรีส์ Gran Turismo เลยครับผมเข้ามาดึงล้อออกเปลี่ยนยางแล้วก็เสร็จแล้วก็ มา เติมน้ำมันให้เราครับผมระหว่างที่เราเข้าพิทเนี่ยเราก็ต้องรีบตัดสินใจครับว่าเวลาเนี่ยมันเหลือ อีกกี่นาทีครับผมแล้ว นาทีที่เหลือเนี่ยมันมีอีกกี่รอบ เราจะสามารถวิ่งวิ่งได้กี่รอบนะครับผมแล้วก็คำนวณนะผมแล้วเราก็กะน้ำมัน ให้มันพอดีกับจำนวนรอบที่เราวิ่งแต่ถ้าเกิดเรา เราไม่ซีเรียสเราเติมเต็มถังก็ได้ครับผมแต่บางทีการที่เราเติมเต็มถังเนี่ยมันใช้เวลาในพิทนานเกินไปนะผมและอย่างหนึ่งมันทำให้รถมันหนักขึ้นด้วย ถ้าเราเติมเต็มถังเพราะฉะนั้นเราก็จะเราจะโปโปหน่อยคือเราต้องต้องกะ คะเนจากเวลาแล้วก็จำนวนรอบนะผมว่ารอบเนี่ย ที่เหลือเนี่ยกับเวลาเนี่ยเราวิ่งได้กี่รอบแล้วเราก็กะน้ำมันให้มันพอดี อย่างว่าเราเหลืออีกประมาณสองรอบนี้แล้วกะเอ้ยน้ำมันสักสามสิบอย่างเงี้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเออไม่ต้องถึงขนาดต้องเติมเต็มถังนะผมมันเกินความจำเป็นนะผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะผมรวมถึง dynamic ของแสงด้วยนะเออนี่คือผมชอบมากเลยนะผม ในจุดนี้นะผม มันคือทำให้ดูแบบมันดูแบบ เออมันดูสมจริงดีอะนะผมอืม แล้วก็ โหมดของพวก supermoto ครับผมเอออันนี้ก็คืออันนี้ก็มีตั้งแต่ภาคภาคภาคสองแล้วไหมใช่ไหม ภาคสองหรือภาคสามอันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะเออภาคสองครับผม supermoto ก็ไม่ได้เห็นว่าไม่ได้มีอะไรอะไรเพื่อมัน หวือหวานะในความรู้สึกผมก็ถือว่ามันไม่ได้ใหม่อะไรนะครับผมเออผมก็ จะพูดว่าไงดีอ่ะก็คือมันก็ไม่มีอะไรใหม่ครับผมมันก็เหมือนภาคสองภาคสามอะครับอืมวิธีการขับก็มันก็เหมือนเหมือนเดิมนะผมอืมไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ไปจากเดิมนะครับผมอืม แล้วก็ ในโหมด Split Split Screen หรือแบ่งหน้าจอเนี่ยคือในภาคนี้จริงๆผมก็อยากให้มันมีนะแต่มันก็ไม่มีเหมือนเดิมครับสงสัยมันคงจะไม่มีแล้วผมตั้งแต่ ตั้งแต่ Ride สามมามันก็ไม่มีโหมดแบ่งหน้าจอแล้วนะครับผมเออแล้วก็ MotoGP ก็เหมือนกันครับผมตั้งแต่ภาคสิบแปดก็ไม่มีแบ่งหน้าจอแล้ว ตั้งแต่มาใช้ Engine ตัวนี้ครับผม Unreal Engine สี่จุดห้า ครับผม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ Engine ตัวไหนนะว่าตัวห้าหรือเปล่า แต่ก็ผมคิดว่ามันก็ถือว่ามันเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงนะผมแต่ก็ไม่สามารถทำให้มัน ทำให้มันเล่นคือสองคนแบ่งหน้าจอได้เออผมก็ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียดีนะผมท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาดู <laughs> ครับผมอืมก็น่าเสียดายนะครับที่มัน ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับผม ส่วนเอ่อโหมด multiplayer นะครับผมเออ multiplayer ก็ ก็ เหมือนเดิมครับผมก็สามารถแข่งรถได้มากขึ้นนะครับผมเห็นเขาเคลมมาว่ามัน ได้หลายคันอ่ะมันได้เยอะกว่าแต่ก่อนนะผมแต่ผมเข้าไปอะไรก็ไม่เคยเห็นนะมันเต็มห้องนะเต็มที่ผมเข้าไปก็เล่นได้ประมาณ เจ็ดแปด คันแต่ก็ยังไม่เต็มนะผมเออก็ตอนนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน พี เอส สี่ นะ มันก็มีให้เราเล่นอยู่ตลอดนะผมเข้าไปทีไรก็มีคนเล่นตลอดนะ เออต่างชาติอะไรเงี้ยคนไทยก็จะเล่น เวลาเดียวกับเรานะผมนะครับ เออ ส่วน อย่างอื่นนะผมถ้าเกิดใครไปหาห้องไม่ได้ผมบางทีห้องกับที่มัน create มามันอาจจะไม่ตรงกับที่เราเล่นเนี่ยเราก็สามารถ create ได้ว่าเราอยากจะเล่นรถรุ่นอะไรเพราะบางครั้งมันก็ ไม่ได้ตรงตามที่เราเล่นนะครับผม นะครับในหมวดของ multiplayer นะครับผม เอาเป็นว่าตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ นะครับ แล้วเรื่องของการปรับแต่งจูนรถนะผมนี่คือเป็นไฮไลท์ของเกมนี้ครับอืมภาคนี้ก็มีให้แต่งนะผมแต่คือการแต่งนี่คือแบบไม่ละเอียดครับ อย่างเครื่องเนี้ย เครื่องมันก็มีแค่ เลเวลหนึ่ง นะครับแล้วก็แต่งเลเวลหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปแต่งเลเวลสองแล้วก็จบนะผมแล้วก็มีท่อให้แต่งนะผมเออมีท่อให้แต่ง ท่อมันก็จะมีให้เลือกนะผมเออแล้วแต่รถนะผมรถบางคันก็มีท่อเยอะบางคันก็มีท่อน้อยนะผมเออตามนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ เบรกนะผมเบรกก็จะเหมือนกับแต่งเครื่องครับก็คือมีเลเวลหนึ่งเลเวลสอง เออแต่งเลเวลหนึ่งก็ไปปลดล็อกเลเวลสองต่อนะผมอืมแล้วก็ในส่วนของล้อครับผมล้อก็จะมีให้เลือกหลายแบรนด์มากขึ้นนะครับผม อันนี้ขาดไม่ได้เลยล้อเนี่ยคือแบบแต่งปุ๊บแล้วไปทำสีครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผม นะครับแล้วก็ในส่วนของยางยางก็จะมีเป็นแบรนด์นะผมเป็นแบรนด์ต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็น Pirelli Bridgestone นะผมก็เลือกเอานะผมว่าจะเอาแบบไหนนะผมแล้วก็จะมีพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเนื้อยางนะผมก็คือยางประเภท street ก็จะมีดอกแล้วก็ยางประเภทนึงคือยาง slick นะผมแต่ละแบรนด์มันก็จะมีสองอย่างเนี้ยให้เราเลือกใส่นะผม นะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คนะผมโช้คอัพนะผมก็ เหมือนกันครับผมอืมก็แต่ง แต่ว่าแต่งไปแล้วทำสีไม่ได้ครับเออคือแค่เพิ่ม สมรรถนะ ของรถแต่ไม่สามารถทำสีได้เหมือนภาคก่อนๆนะครับน่าเสียดายนะผม แล้วก็ แต่งโซ่นะผมโซ่นี่ก็ เหมือนเป็น accessory นะเออก็เห็นจะเพิ่ม status อะไรนะผมเออ เสร็จปุ๊บก็ไปทำสีนะครับผมแต่ส่วนที่ขาดหายไปนะผมก็คือ เรื่องการ แต่งพวก แผงคอครับผมแผงคอที่เราสามารถเอาไปทำสีได้ครับผมอันนั้นก็คือไม่มีให้แต่งนะครับผม แล้วก็ ประกับคันเร่งนะครับผม ครับประกับแฮนด์อะไรพวกนี้ก็ไม่มีให้แต่งครับ อืมที่ว่ามีให้เลือกเป็นสีสีและหลายแบรนด์นะผมก็ไม่มี แล้วก็มือเบรกครับผมมือเบรกนี่ก็ไม่มีครับเออเราก็เลยไม่สามารถแต่งสีได้นะผม และในส่วนของกระจกข้างก็ไม่มีให้แต่งครับผมมีแต่ของเดิมนะครับที่เราสามารถถอดได้ แล้วก็บังโคลนรถเราก็สามารถทำท้ายสั้นได้โดยการถอดบังโคลนออกได้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับตรงนี้ก็น่าเสียดายนะผมที่เทียมมันทำให้มันแบบ มันหายไปหลายอย่างนะทั้งๆที่มันเป็นไฮไลท์ของภาคนี้นะผมเออท่านผู้ชมก็ไปตัดสินใจเอานะครับผม ว่าชอบหรือเปล่านะผมเอออันนี้ผมก็ไม่ขอแนะนำอะไรนะผม ส่วนในเรื่องของกราฟิกนี่ครับผมอืมคือภาคภาคเนี้ย ภาคสามมาสวยแล้วครับผมเออภาคสี่สวยกว่าครับผมก็อย่างที่บอกครับก็คือเขาใช้ Unreal Engine นะผมตัวใหม่นะผมคือการใช้โดรนไปสแกนนะผมในเรื่องของฉากนะ ฉากต่างๆเนี่ยคือเขาไปสแกนมาเลยรายละเอียดฉากต่างๆจะเหมือนจริงมากนะผมอืมไม่ว่าจะเป็น texture นะผม และยิ่งตัวรถนี่รถบางคันนี่ก็คือเขา remodel ใหม่นะครับผมคือปั้นโมเดลใหม่หมดเลยนะครับผมในตัวรถนะครับผมฉากนี่ก็ทำใหม่ก็เอาของ ภาคเก่าๆด้วยนะอย่างสนามคันโตอะไรผมที่ผมบอกมาผมของตั้งแต่ภาคแรกผมก็มารี มามามารีฉากใหม่ครับผมภาพสวยกว่าภาคสองเยอะเลยครับ นะครับตัวรถก็สวยกว่าครับผมสมจริงกว่าเยอะเลยครับผมความเงางามอะไรเงี้ยอืมโดยรวมก็คือ ภาคเนี้ย สวยกว่า ภาคสอง ภาคสาม เยอะมากครับผมถือว่า power up นะครับในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของ replay เนี่ย replay นี่โหบอกได้คำเดียวครับนี่มัน Gran Turismo ชัดๆครับผมมุมกล้องเนี่ยผม replay เขานี่แบบมี dynamic เหมือนเหมือนเราเราดู replay ของเออ Gran Turismo ครับแต่เป็นรถมอเตอร์ไซค์อะนะผมอืม นะครับส่วน replay นะผมเอ่อที่ผมชอบมากที่สุดนะของของเกมเนี่ยผมชอบเกมของเกม Driveclub ครับผมอืมไอ้ยิ่งตัวที่เป็นไอ้ Driveclub Bike นะโอ้โหสุดๆครับ replay แม่งโคตรมันสะใจเลยผมเอออันนี้ออกนอกเรื่องนะผมพอดีเพลินผมเป็นคนชอบ ดู replay ด้วยผมเวลาเราขับชนะชอบดู replay นะผมอืม นะครับในส่วนนี้ ส่วนในเรื่องของเสียงครับผมเออเสียงนี่ก็ทำใหม่หมดครับ ผมว่าแต่ก่อนเนี่ยผมว่าเกมไอ้นี่เสียงสะใจนะ จี ที เอ Isle of Man นะผมว่าเสียงนี่มันสะใจแล้วภาคนี้ทำออกมา ใน Ride สี่เนี่ยทำออกมาดีกว่าผม Ride ทำออกมาดีกว่าแล้วผม คือการเขาเอาเอาไมค์เนี่ย ไปแปะไว้ข้างท่อเลยครับผม รถของแต่ละคันเนี่ย จะมี character เสียงไม่เหมือนกันครับ แต่ละคันนี่คือเสียงก็แตกต่างกันนะผมไม่ใช่แบบว่าเอาเสียงนี้ไปใส่อันนี้ซ้ำๆๆๆกันไม่ใช่ผมคือรถแต่ละคันก็จะมีเสียงของแห่งมันนะผมเออเสียงแบบ สมจริงนะผม บอกได้คำเดียวว่าสะใจมากนะครับผม รวมถึงเสียงของลมนะผมเออที่มันเหมือนกับมันพัดปะทะ หน้าแล้วผมเสียงนี่ดังฟุบๆๆเลยนะผมเอออย่างที่ผมบอกอะจุดเนี้ยคือจุด จุดที่ทำให้ให้เรารู้สึกว่ามันได้อรรถรสในการขับรถมอเตอร์ไซค์นะผมเออเสียงเสียงลมเนี่ยที่ปะทะเข้ามานะผม รวมถึงเสียงของ รถข้างๆที่แข่งกับเรานะผมเออมันทำให้เราแบบเรากดดันนะผมแม่งเหมือนแม่งมาจี้ตูดเราอย่างเงี้ยเออคือมาทางซ้ายทางขวาเนี่ยคือมันออกหมดเลยนะผมเออเสียงมันมีมิตินะครับผมรวมถึงเสียงคนเชียร์นะผมเออที่แบบ โดยรวมก็คือผมกล้าพูดจริงๆว่า ทำออกมาได้ดีมากนะผมในส่วนของเสียงครับดีกว่าภาคเก่ามากเลยนะผม นะครับ ถึงแม้ว่าระบบเสียงเนี่ยมันจะดีแค่ไหนครับผมเออมันจะเร็วสะใจแค่ไหนนะผมที่มันสื่อมาแต่มันก็เสียตรงที่ว่าระบบไมค์เนี่ยในตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะผม หลังจากที่ผมได้เอา เอ่อตัว racing ตัวพันนะผมที่เป็นซูเปอร์ไบค์นะผมไปลอง test ในสนามนอร์เวย์ดูนะผม ที่เป็นทางตรงยาวๆครับรถมันวิ่งได้สุดๆได้แค่สามร้อยสองครับเออผมก็งงนะผมว่าที่ทำไมรถมันวิ่งได้แค่นั้นวะ เออได้อันเนี้ยเอาคันนี้นะผมคันที่อยู่ใน replay นะผม เอ็ม วี Agusta เนี่ย วิ่งได้สามร้อยสองครับโอ้โหงงมากเลยครับผม <laughs> อันนี้ผมก็หวังว่าเขาจะทำ patch มาแก้นะผมเออให้มันแบบว่าให้ top speed มันมากกว่านี้ครับหลังจากภาคสามเนี่ยมันก็เคยแก้ top speed นะให้มันเร็วขึ้นผมก็หวังว่าภาคนี้ก็คงจะมาแก้เหมือนกันครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นข้อเสียก็คือ เอ ไอ ของภาคนี้ค่อนข้างแกว่งครับผมอืมมันแกว่งมากครับผม เอ ไอ มีสนามอย่างสนามเนี้ยผมเล่นนะครับผมหกสิบ คือ เอ ไอ เก่งมากครับเออจากที่แต่ก่อนภาคสามเนี่ยผมเล่นเป็นร้อยนะร้อยร้อยยี่สิบนะผมเออผมสู้ได้สบายๆแต่ภาคนี้คือ หกสิบห้าสิบนี่คือเก่งโอ้โหมหาเทพเลยครับผม ไม่รู้มันมาจากไหนเออ เอ ไอ มันค่อนข้างแกว่งนะผมคือถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็นสายแบบ เออ casual นี่คือก็ ก็คือว่าต้องคงต้องลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรครับผมระดับ very easy เลยอะไรเงี้ยผมถึงจะชนะมันได้ผมขนาดผมเล่นนี่โอ้โห แม่งอะไรจะเร็วขนาดนี้นะผม นะครับ ส่วนจะให้ผมมาสรุปนะครับผมว่าเกมนี้ เออมันมีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างผมก็เอาเป็นว่าข้อดีนี่คือทุกอย่างมันถูกปรับปรุงมาใหม่หมดครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของฟิสิกส์นะครับผม movement การเคลื่อนไหวอะไรต่างๆและกราฟิกนะผมทุกอย่างเนี่ยคือมันดีขึ้นกว่าเดิมนะผมดีขึ้นกว่าเดิมทุกอย่าง ถึงแม้ว่า มันจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะผมเอออย่างเช่นระบบการแต่งนะผม cosmetic หรือ accessory ของมันเนี่ย คือมันน้อยไปหน่อยนึงครับผมจากที่มันเคยมีอยู่แล้วเสือกไม่มีนะผมเออก็งงเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสก็อาจจะไม่ อาจจะไม่มีเป็นอะไรมีผลอะไรกับเขาเท่าไหร่ครับถ้าคนที่แบบซีเรียสก็อาจจะแบบว่าเออเฮียแม่ง รู้สึกมันแย่สำหรับผมผมก็เฉยๆนะเออผมก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับสำหรับสาย casual เนี่ยเล่นได้ไหมโอ้โหเล่นได้ครับต่อให้มันยากแค่ไหนครับถ้าเรามี reverse นะครับผมคุณจะกอมากี่ครั้งก็ได้ครับไม่เหมือนภาคแรกครับภาคแรกนี่คือยังมีจำนวนให้เรากอครับผมแต่ภาคหลังๆมาเนี่ยมันไม่มีจำนวนแล้วผมคือมันกอได้แบบว่า infinity เลยผมแบบเต็มที่ของคุณเลยนะผมว่าคุณจะกอขนาดไหนก็ได้นะครับ อืม ก็คือสรุปคือมันสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะสนุกคุณก็ต้องปิด reverse นะผมเออมันจะมันกว่าคือแบบทางผู้พัฒนาเขาสื่อให้เราเป็นยังไงเราก็จะได้รู้สึกอย่างนั้นนะผม อย่างที่เขาไปดีลกับยามาฮ่ามานะผม นะครับ จุดนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกันกด subscribe นะครับให้ครบ หนึ่งพัน sub ทีนะครับผมเออถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับถ้าดูกันมาถึงจุดนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปได้นะครับ และส่วนใครที่ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมทำเอาไว้มากมายหลายคลิปนะครับสำหรับแนว Racing Biker นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ